อ่าเอา แล้วแล้วนางฟ้านะครับก็ได้มาจุติที่ ต่อหน้าที่หัวหน้าเผ่าแล้ว อย่าเพิ่งกดไฟคู่ที่ไหนนางฟ้าก็เลยอ่อย่อก็เลยอ่อย่อเออ ได้มาจุติต่อหัวหน้าเผ่าแล้วนะครับ หัวหน้าเผ่านะครับก็จะทำการขอไฟจากนางฟ้านะครับเนื่องจากหัวหน้าเผ่าพวกเรานะครับสายตาก็จะไม่ค่อยดีนะครับก็จะเป็นการเอออย่าไปอย่าไปเลย
เอออย่าเพิ่ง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 
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
โอ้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 
คือฟ้าวเลยเนาะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ นางฟ้าคอยเอาอีดีเด้อบุญ
อย่าเด้อลุยลายเด้
นะครับหัวหน้าเผ่านะครับก็จะทำการขอไฟจากนางฟ้าโดยจะอมไล่มนต์คาถานะครับ โอ้
โอ้โอ้
ว้ายหัวหน้าเผ่ามันแทงต่ำแท้
ตำโหดตำโหด
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
อันตรายอันตราย
กูยังบอกเลยสายตาบ่ค่อยดีนางฟ้าก็จับดีๆไม่จับพวกก็ยังเคยจับแต่เนาะจับดีๆเบิ้ง อ้าว อมเรียกคาถาไล่มนต์ขอไฟจากนางฟ้างามๆอีกสักหนึ่งรอบ โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลงแล้วจะบอกเราเลยเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ปฏิติดคือบ่ให้คู่แต่ทับใจจักบาทเนี่ยคือติดง่ายแต่
ไปไหน